สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่ห้านะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะจากแม่ตีนะคะพี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะมีความฝันมาฝากพร้อมค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของแม่ตีค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าแม่ตีค่ะอันตามข้ามโขงคือเก่าค่ะมื้อแรกค่ะ
จ้า
ค่ะ
วันนี้ก็เอาวิ่งเด้อเนาะแอดเนาะ
จ้าได้ค่ะ
เอาวิ่งวิ่ง
จ้า
วิ่งวิ่งศูนย์กับสี่
วิ่งศูนย์กับสี่ค่ะ
แต่ว่ามักท่อกันนี่ละ
จ้า
เลขตารางกะ หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่ค่ะ
ตารางเด้อนี่
จ้า
วันนี้ก็จับคู่
ค่ะ
สูตรดั้งเดิมเมื่อเก่าหลายแอดเต็มเอาให้เต็มสูตรคือเก่าหรอจ้า
ค่ะ ค่ะ
บ่ตัดจักโตเลยนะเสียดายนะคันมันออกนะก็เอาเต็มเลย
ค่ะ
เอาจับคู่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
เลขสามตัวบัดนี้กะหกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้าค่ะ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่ค่ะ
เก้าสี่หก
เก้าสี่หกค่ะ
เอาเลขฝันบัดนี้เลขฝันศูนย์ห้า
เลขฝันศูนย์ห้าค่ะ
ฝันวางสี่ได้แอดฝันว่าไปเก็บดอกไม้เมื่อคืนนี่
จ้า ค่ะ
ฝันว่าไปเก็บดอกไม้แล้วบัดงวกลงขี้ดินมันเขียนไว้ขี้ดินศูนย์ห้า
โอ้ยคือคักแต่ว่าเดียว
เป็น อันไปเก็บดอกไม้ก็วันศีลเป็นหยังไม่ตีคือไปไปยองเก็บดอกไม้ต้นต้นดอกไม้คุดที่ว่ามันบานบ่เป็นนั่นแหม
จ้า
งวกลงขี้ดินบัดนี้ไปเห็นเลขแต่ว่ามันคือบ่เป็นสีแดงมันเป็นแบบคือขีดตันไฟเขียนใส่ขี้ดินไว้นี่แหม
อืมค่ะ
ไปเห็นเลขมองกล้องอยู่ศูนย์หาว่าสิบ่ลงว่าหาออกติว่าซั่น
หาเทียมมันออกเนาะแม่ตี
จ้าก็หาเทียมันออกเลขฝันเนาะ
อืม
เออ แต่ว่างวดที่เมื่อกี้นี่มันก็เข้าด้วยเลขแม่ตีนะแม่ตีบ่ได้จับให้ซื้อ อันที่ว่าฝันว่าได้กินข้าวจ้ำปลาแดกกันเด้แม่ตีก็ให้อัน
ค่ะ
ให้เก้าหนึ่งแปดนั่นเด้
ค่ะแม่ตี
โอ้บ่แม่น เออให้เก้าหนึ่งแปดน่ะเลขรัฐบาลไทยก็มาออกเก้าแปดเนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะแม่ตรีคะ
นั่นล่ะกับสี่เก้าอันเด้
ค่ะ
ไอ้แม่ตรีก็น่าเสียดายอยู่
โอ้แต่ว่าแม่ตรีก็ได้สองใบพุ่นน่ะ
วันนี้ก็ จ้า
ค่ะ
อันละยังยังว่าให้ลูกยังบ่ได้ไปขึ้นเงินให้แม่ตรีอยู่นี่
เออเพิ่นบ่ทันได้มีเวลาไปขึ้นเงินให้ว่าติคะ
จ้า
โอ้ยสมาโชคดีแท้
ยังบ่ได้ไปขึ้นเงินน่ะยังอยู่กระเป๋าอยู่
ค่ะโชคดีเนาะแม่ตรีเนาะ
จ้าเลขแม่ตรีก็ว่าเด่นเด่นเก้ากับเด่นเก้ากับสี่เนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
จ้าแม่ตรีคะ
เอาบัดนี้วงกลมแอดวงกลม
ได้ค่ะ
ยังวงกลมเนาะแอดเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
จ้าเอาบัดนี้อันงบหน่อยทุนหน่อยทุนหน่อยเด้อบัดนี้แอดเด้อ
ค่ะ
ผู้งบหน่อยทุนหน่อยแม่ตรีนี่เฮ็ดให้สี่หางนี่
ค่ะ
บัดนี้ก็ศูนย์เก้า ใส่ขนตางอนให้นี่ศูนย์เก้า
ค่ะ ศูนย์เก้า
ดอกจันสามสี่ดอกจัน
สามสี่ค่ะ
สี่หกดอกจัน
อ๋อค่ะ
เจ็ดสี่ดอกจัน
อืมค่ะแม่
งบหน่อยทุนหน่อยได้อนี่พี่น้อง เอฟ ซี เอาบัดนี้แม่ตรีให้น้อยอีหลีเหรอให้สองหางบัดนี้พระเอกนางเอก
ค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
ดอกจันเอาห้าดาวสามดาวห้าดาวเลยนี่นะ
<laughs> ค่ะ
สามสี่ดอกจันนี่ละ
เออค่ะค่ะ
บัดนี้แม่ตรีเฮ็ดตัวเด่นให้พร้อม
จ้ะ
กับแม่ตรีก็มามักท่อกันล่ะ แบบที่ว่าแม่ตรีสิวงให้ถืกบ่เท่านั้นล่ะทางเที่ยก็ บ่ถืกตัววงตัวเน้นของแม่ตรีเนาะจ้ะเนาะ
อืมค่ะแม่ตรีคะ
แค่แนวทาง
ค่ะ
ถึงว่ามันหลายหางกับมักกะจัดขัดกะผ่านก็คือ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี สิซื้อเอาแต่ซื้อแม่ตรีวงนี่ก็ได้
ค่ะ
เสี่ยงดวงเบิ่งนะ
ค่ะ
มันสิมันสิมาบ่ในระหว่างเลขฝันกับในระหว่างเลขคำนวณนี่นะ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงคือว่านั่นแหละ
แม่นอยู่ค่ะแม่ตรีคะ
แม่ตรีก็จับจับอยู่ในตารางนี่ล่ะมันบ่พลาดดอกมันบ่ค่อยพลาดนะนะแม่ตรีซ้ำๆเบิ่ง
ค่ะ
แอดได้เบิ่งบ่ออกมายามใดสิมาออกในตารางนี่
ได้ได้เบิ่ง จ้ะแม่นค่ะแม่ตรีคะ
แม่นในตารางเป็นผู้ที่ขยันอีหลีพิแต่ว่าที่หลุดไปแม่ตรีจับให้บ่ถูกเนาะ
ค่ะ
ในตารางมันก็มีคือเก่าบาดมันออกมาน่ะนะ
แม่นค่ะ
นี่แหละก็มีก็มีเท่านี้แหละอันเออเก้าสามโอ้เก้าหนึ่งนี่แม่ตรีได้อ่านบ่แอด
เก้าหนึ่ง อ่ามีอยู่นะคะ
จ้าบอกว่านแม่ตีลืม
อืมมีอยู่ค่ะเก้าหนึ่ง
ตั้ง จ้านี่แหละก็มีเท่านี้แหละ
ได้เลยค่ะแม่ตีค่ะ
อ่ะยังเฮงปังๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาแรงนี่
ค่ะแม่
แม่ตีเข้ามาเจ็ดงวดแล้วเด้นี่นี่สิเข้าเหลืองวดที่แปดแล้วเด้บัดนี้
ค่ะ
ไปยาวมานี่
อืมจ้าจ้าได้ค่ะแม่ตีค่ะเออวังหนึ่งกะ
จ้า
เอฟ ซี มันก็โทรมาถามอยู่แต่เช้าล่ะก็แนวทางแม่ตีในเด้อว่าซั่นก็เลยว่าเดี๋ยวสิโทรหาให้ค่ะว่าซั่น
จ้า จ้า
จ้าจ้าแม่ตีโอ้ เอฟ ซี หลายเนาะแม่ตีเนาะ
จ้าแม่ตี เอฟ ซี ยอมรับว่ากันหลายแอด
ค่ะ
สามร้อยท่านนี่คือว่าหลายนี่เนาะแอดเนาะ
แม่นค่ะแม่ตีค่ะ
หลายอยู่
ค่ะ ได้เลยค่ะแม่ตีค่ะ
แม่ตีกับนางเอกก็มีหนึ่งเดียวเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี คิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั่นล่ะ แต่ข้าวตะกี้แม่ตีก็ไปอยู่ซองพศเนาะบัดนี้ก็
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อแอดนำแน่เดี๋ยวจักมื้อนึงแอดก็สิมาหาแม่ตีอยู่ดอกให้มีค่ารถค่าเงินค่าน้ำมันก่อนไหมล่ะ
ค่ะแม่ตี <laughs> ค่ะแม่ตีค่ะ
<laughs> จ้า
จ้า ขอบคุณแม่ตีด้วยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ายังแห้งปังๆเด้อแอดเด้อ
ค่ะสวัสดีนะคะ จ้าแม่ตีขอบคุณค่ะ
ต้องแอดนี่ล่ะจ้า
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงนะคะจากแม่ตีนะคะพี่น้องเด้อ อ่าแม่ตีแล้ววิ่งศูนย์กับสี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้วิ่งศูนย์กับสี่นะคะ ตารางหกเก้าเจ็ดศูนย์สามสี่นะคะจับคู่ศูนย์เก้าสามสี่สี่หกเจ็ดสี่เก้าสี่สามเก้าสามเจ็ดศูนย์หกศูนย์สี่เก้าห้าหกสามเก้าหนึ่งหกศูนย์เก้าสามเจ็ดสี่เก้าสี่หกแล้วก็ความฝันศูนย์ห้าค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้แม่ตีเล่าวงกลมนะคะอ่าเล่าวงกลมให้นะคะแต่ว่ามีตัวที่แม่ตีเล่ามามาก็คืออ่าเรามาแห้งนะคะก็คือศูนย์เก้ากับสามสี่นะคะรองลงมาก็เป็นสี่หกกับเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้ออ้าวพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงแรกนี้นะคะจากแม่ตีนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะแรกนี้แนวทางจากแม่ตีค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่ตีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากแม่ตีค่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะแอกสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมก็ไว้ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ